สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาถึงในส่วนของเด่นหน่วยบนนะงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีวิธีคิดจากสูตรเก่าๆนะ ก็ประมาณ สาม สูตรนะครับเราก็มาดูกันแล้วก็เปรียบเทียบนะท้ายคลิปก็จะเป็นในส่วนของประกบคู่ สิบ หน่วยบนตรงนะก็จะเป็นคู่เงินนะครับในคลิปนี้ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนต่างๆของหลักหน่วยบนกันนะครับไปเราชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นหน่วยบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาที่เราถูก เก้าสิบสาม กันนะก็เราใช้สูตรนี้นะสูตรนี้ก็คือ คำนวณในงวดก่อนจะได้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นสูตรมาตรฐาน หก ตัวนะผลของกองสลากก็ประกาศ ศูนย์ เก้า สาม นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะครับอ่ะดูสูตรสักนิดหนึ่งนะครับไปแบบไวๆนะ เราจะใช้ในส่วนของหลักพันนะหลักพันในที่นี้ก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับคูณสองคงที่ ห้า สอง สิบ เอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์นะตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไป สิบ รางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าตัวนี้ นะ ก็นำเลขเก้ามาใส่นะครับศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะเดินหน้าไปจำนวน หกครั้งจะได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตัวที่หายไปคือ ห้า หก เจ็ด และ แปด หายไปสี่ตัวนะครับถ้าเราจะยึดใช้สูตรนี้เพราะสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่แบ่งปันในงวดที่ผ่านมาและก็ เข้าที่เลขสามนะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาของเขาถือว่าเดินดีพอสมควรนะทีนี้แอดมินก็ตัดมาที่ สี่หนึ่งเจ็ด นะเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะ ใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด งวดแรกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง งวดนี้ที่ตัด นะการคำนวณมาก็คือเป็นงวดที่ สิบสาม นะ จะถูกติดต่อกันหรือไม่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ใครที่จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด อันนี้ก็ระวังนิดนึง ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ก็เราดูแล้วก็วิเคราะห์ดูเอาเพียงแค่สูตรนี้เป็นหลักนะ ถ้าสูตรนี้เป็นหลักปุ๊บเลขกลุ่มดังกล่าวก็จะหายไป เพราะนั้น แนวความเสี่ยงมันก็มี แต่ว่าทีนี้ถ้าเราจะยึดใช้สูตรนี้ เพราะนั้นเลข ห้า หก เจ็ด แปด นะ ก็จะ เป็นตัวด้อยสำหรับหลักหน่วยในงวดนี้แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ มันมีทั้งหมด หก ตัวเลข เราคิดว่าจะเป็นเลขคู่หรือจะเป็นเลขคี่ เพราะนั้น ในคลิปก่อนแอดมินก็ลงในส่วนของ หลักหน่วยตัดคู่คี่ไปนะ ทีนี้ เราอยากทราบว่าในกลุ่มของตัวเลขนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลขใดที่จะเป็นตัวด้อย และตัวเลขใดที่จะเป็นเลขเด่น เพราะนั้นสูตรตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยนะ ก็จะเป็นสูตรต่อไปนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าเลขดังกล่าวนะ สูตรตัดคู่คี่นั้นคือสูตรอะไรนะครับ ไปรับชมครับ ก็คือสูตรนี้นะ ตัดคู่คี่ก็ลงสื่อไปในคลิปก่อน ก็คือคลิปในส่วนของหลักสิบบนประกบหลักหน่วยบนตัดคู่คี่ก็คือสูตรนี้นะครับ ในงวดก่อนก็คือแปดบวกเก้าบวกสี่นะ แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด เอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนั้นคือเลขคี่ออกที่ศูนย์ เก้า สาม เพราะนั้นเลขสามก็เป็นเลขคี่ นะ ผลของการทำนายก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้ในงวดใหม่นะ ก็สูตรนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ สิบ ครั้งที่สองนะ หนึ่ง สอง สิบ ครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ นำมาบวกกับหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขห้าตัวนี้ นะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งสี่ก็คือเลขห้าตัวนี้นะ ทวนอีกครั้งนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้า ก็เป็นสิบเอ็ด เอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง เพราะนั้นได้เลขหนึ่งตัวเดิม เลขหนึ่งก็เป็นเลขคี่ เพราะนั้น นะ ตัวนี้ นะ หลักหน่วยจะเด่นที่เลขคี่ ทีนี้สถิติที่ผ่านมาของเขาก็ สิบสอง งวดรวดเหมือนกัน นะ สูตรก็คือ ยืนมานะ ตัดคู่คี่ยืนมา ถ้าเราใช้สูตรนี้เป็นหลักนะ ในงวดที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด เท่ากันนะ ก็ สิบสอง งวดรวดที่ถูกมานะครับ แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่ สิบสาม นะ ลัคกี้นัมเบอร์เลยนะ แล้วก็สิ้นปีพอดีจะถูกไหม นะ ในส่วนของหลักหน่วยซึ่งเป็นเด่นที่เลขคี่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูในสูตรแรกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเลขคี่มันจะเหลือเลขอะไรนะครับ ไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาสูตรแรกอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้สูตรที่ นะตัดคู่คี่ก็ได้เลขหนึ่งซึ่งเลขหนึ่งนั้นเป็นเลขคี่เรามาดูในนี้นะในนี้ก็ประกอบไปด้วยเลขเก้าซึ่งเป็นเลขคี่ เลขหนึ่งเป็นเลขคี่แล้วก็เลขสามก็เป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นนะครับ เก้า หนึ่ง สาม นะก็จะเป็นเลขเด่นสำหรับนะหลักหน่วยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะ เด่นหน่วยบนสามสิบธันวาคมหกห้านะครับสูตรที่หนึ่งเราก็คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สูตรที่สอง ได้เลขคี่เพราะนั้นเอาเพียงสองสูตรพอนะวัดดวงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเด่นอยู่ที่นะครับเป็นเลขคี่นะก็คือเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขสามตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะก็ตามนี้นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ เก้า นะเพียงแค่สามตัวเลขเท่านั้นนะครับทีนี้ ทั้งสามตัวเลขนี้ประกบคู่กับหลักสิบนะ อันนี้ก็เป็นหลักสิบที่เราคัดไว้นะครับก็คือห้า เจ็ด และแปดนะครับเพราะนั้นห้า เจ็ด และแปดอันนี้ก็คือ หนึ่ง สาม เก้า นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับที่แผงสำหรับสองตัวบนชุดเต็มเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะมันจะคัดเหลือจากสิบห้าชุดจะเหลือเท่าไหร่ไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มสองตัวบนนะครับก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราหาหลักสิบ ประกบมาหลักหน่วยซึ่งเป็นเลขคี่ ทั้งหมดนี้สิบห้าชุดนะครับทีนี้หน่วยบนของเรานะครับก็จะได้ในส่วนของ ตัวนี้ นะเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขเก้านะมันก็จะตัดตัวเลขออกไปนะ ที่เป็นหลักหน่วยเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขเก้านะจากสิบห้าชุดนะครับก็จะเหลือเพียงแค่เก้าชุดเท่านั้นส่วนอีกทั้งหมดหกชุดนี้นะครับก็จะต้องถูกตัดออกไปเพราะนั้น เด่นสองตัวบนนะถือว่าเป็นคู่เงินแล้วนะครับก็คือห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ห้า เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็แปด เก้านะครับเพียงเก้าชุดเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่มีส่วนใดผิดนะครับเก้าชุดนี้ ก็จะเป็นนะ คู่เงินหรือสองตัวบนตรงไม่ต้องกลับนั่นเองนะครับก็เป็นแนวทางนะทีนี้นะครับจากชุดนี้ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ดสามแปดสาม ห้าเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้านะครับก็ถือว่าเป็นกู้เงินแล้วก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะลงในส่วนของนะครับตัดจากแต้มนะ เอาทั้งหมดเก้าชุดนี้ตัดจากแต้มนะครับซึ่งแต้มของเราก็เข้ามาในงวดที่ผ่านมาก็คือแต้มสองได้เก้าสามตรงๆไม่ต้องกลับนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปหน้ามีคำตอบแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปเลยนะก็เป็นสามตัวบนตรงนะครับในคลิปหน้าอย่าพลาดนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ